รถเมล์บางปะกง
ตอนนี้เราอยู่ใต้สะพานใหญ่
อันนี้อยู่ใต้ทางด่วน
ใต้ทางด่วนใช่ไหมคะ
ครับ
สวยมาก มีเศษเหล็กเกินมาด้วย
อืม
ตอนนี้เรายืนอยู่เส้นอะไรคะเนี่ย
อันนี้เส้นนพรัตน์บางนาตราด
อ๋อ
ถนนบางนาตราดแต่เขาเปลี่ยนเป็นอะไรนพรัตน์
ค่ะ
ดีเนาะแถวนี้มันไม่ติดเลย
โอ้ก็ติดเหมือนกันนะ <laughs> ตอนไปทำงานกับตอนเลิกงานครับ พอทางนี้มันไปนิคมเนาะ
อ๋อ ค่ะ
สุขุมวิทนี่ออกหน้าปากซอยยัง
สุขุมวิทมันก็ไฟแดงมันเยอะครับ ทางนี้มันไม่มีไฟแดง
แถวนี้โรงงานเยอะมากเลยนะพี่หนุ่ม
ไม่ค่อยจะเห็นเลย
โรงงาน
เออแบบไหนเนอกโรงงานเนี่ย
น่าจะ
โรงงานเป็นนิคม
นิคม
เป็นนิคม
ลองกับจังหวัดสมุทรสาครเลยอะ
มันเยอะกว่าเลย <laughs> ตอนนี้
เยอะกว่าใช่ไหมคะ
เยอะกว่าละครับ มันเป็นนิคมเนาะหลายนิคมเนาะ
อืม
ถ้าบอกไปนี้ก็เวลโปแล้ว
ค่ะ
อะไรเจโมออกไปนี่เจโม ออกไปนี่ก็นิคมบางปูออกไปนู่นก็ นิคมบางพี ออกไปนู่นก็นิคมลาดกระบังครับมีแต่นิคมครับ อันนี้รามสอง มหาลัยรามสอง
เอาแสดงว่าคนรวยที่เขาอยู่สุขุมวิทเขาต้องเป็นเจ้าของโรงงานแถวนี้แน่เลย
ครับเขาก็จะไปอยู่นู่นแล้วครับโรงงานเขาอยู่ข้างนอก
อ๋ออันนี้คือนักศึกษาเหรอคะ
มานี่เขาไปในซอยนี้ครับ
อ๋อ
มหาลัยรามคำแหง
อ๋อซอยนี้
รามสองเขาเรียกมหาลัยรามคำแหงรามสอง
ค่ะ อืม
นี่ก็โลตัสนี่เมกาบางนา
บางพลีลาดกระบัง
นี่เมกาบางนาตรงนี้ มันใหญ่นะเดินวันเดียวไม่ทั่วหรอก
เมกะบางนา
ครับ
โอ้โห สะพานทำไมเยอะมากเลย
เออ
มันเป็น
โอ้โห
ทางลงทางด่วน
ทางด่วนทางขึ้นทางลง
ทาง
แล้วก็ทางยูเทิร์นครับ
มี โอ้เยอะมากตรงนี้
มันต้องอ่านป้ายนะถ้าจะขึ้นเนี่ยมันต้องดูป้ายนะ
โอ้
ขึ้นมั่วนิ่มหลงเลยนะ
มีให้คนเดินด้วยเหรอคะไม่มีใช่ไหม
แล้วนี่อันนี้ข้ามแยก
อ๋อนี่ไงมีแค่นี้ ที่เหลือเป็นของรถหมดเลย
จะบอกว่าสะพานข้ามถนนแถวนี้โหดมาก
เออ
หมดยังไง
มันไกล
อ๋อ
เออ
เออเพราะว่า ทางเขาแบบใหญ่มาก
พี่ดาถึงบอกว่าพี่ทูนจะมีแรงแวะอีกเหรอจะมีแรงแวะไปซื้อของ
แต่ดีรถไม่ติดนะไปเรื่อย
มันจะเที่ยงนะมันไม่ค่อยติด
ๆจะเที่ยงใช่
ติดอีกทีก็4 โมงเย็น4 โมง 4 โมง5 โมง ถึงทุ่มหนึ่งนู่นนะ
สะพานเล็กสะพานใหญ่มีหมด อันนี้เราอยู่ใต้สะพานทางด่วนใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ยาวมากทางด่วน
ข้างหน้านี่ก็แยกกิ่งแก้ว
แยกกิ่งแก้ว
ข้างหน้า
แถวนี้มีที่เที่ยวไหมคะ
ที่เที่ยว
ใช่
เที่ยวแบบไหนล่ะ มันก็
ยังไงอะที่เที่ยวแบบไหนนะแบบวัดเวิร์ดอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออ โอ้ที่เที่ยววัดเที่ยว
ดังๆอะไรเงี้ย
วัดดังๆก็มีหลวงพ่อโสธรอยู่นี่
โอ้หลวงพ่อโสธร
นี่เข้าไปในซอยเมื่อกี้นี่ซอยข้ามมา
ที่ไป
ได้ยินชื่ออยู่นะ
ที่เขาโยนบัวนะครับ
ค่ะค่ะอ๋อหลวงพ่อโสธรได้
หลวงพ่อโสธร
มันจะมีงานใช่ไหมคะ
เออมีงานที่ผ่านมาแล้วหลังงานโยนบัว
อ่าใช่ใช่ แต่เห็นแต่ในโซเชียล
เออ
ที่เราเห็นกัน
ข้างหน้าก็ไปเข้าสนามบินนะ แยกหน้าเข้าสนามบิน
สนามบินด้วย
สนามบินสุวรรณภูมินะครับ
โอ้เราผ่านหมดนะพี่ลาเนี่ย เรามาไกลมากเลย
บอก
นี่เข้า สนามบิน
จะได้เห็น เครื่องบินไหมเนาะ
โอ้ <laughs> มันบินอยู่บนหัวเรา <laughs> มันจะลงมาไกล
ได้เห็นสนามบินก็ดีใจแล้ว
ๆก็วิ่งเข้าไปดูไม่พาไป
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะเรามุ่งหน้าไปที่เป้าหมายดีกว่า
<laughs> เราจุดเราลงคืออะไรคือหน้ามหาลัยหรือเข้าซอย
หน้ามหาลัยเลย
หน้ามหาลัยเนาะ
อ๋อ
ใกล้จะถึงแล้ว
แถวนี้ป่าก็เริ่มมีแล้ว โอ้ยาวมากๆทางด่วนน่ะ
เออ
ตามไม่ทันแล้วเนี่ยจะลงก่อนแล้ว
โอ้จะนั่งไปนี่ก็ชลบุรีกันยังว่าอยู่
<laughs> อันนี้คือถึงชลบุรีเลยเหรอคะทางด่วนเนี่ย
ก่อนถึงประมาณ5 โลครับ
อ๋อ
อีก5 โลวิ่งเข้าไปก็ชลบุรี
ค่ะ
น่ะเครื่องบินยังไงลงมา
โอ
<laughs> ดูว่าแล้ว
้ ได้เห็นเครื่องบินแล้วถึงจะไม่ได้ใกล้ชิดมาก
อย่างนี้เป็นตลาดบางสโลง
แถวนี้รถใหญ่เยอะนะคะ
ครับ
รถใหญ่เยอะค่ะ รถพ่วง
เป็นลานตู้บางทีก็ไปเอาของจากโรงงานออกมาเนาะ
อืม
บางทีก็ ขนของเข้าไปบางทีก็ขนของออกมา
ค่ะ รถพ่อวง <laughs> เวลา
เดี๋ยวนี้เขาขับรถโหดมากเลย ดูอย่าเข้ารถไป
มหาลัยอยู่ฝั่งไหนเนาะ
ฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้แหละ
ฝั่งซ้ายนี่นะ
ครับ
เราไป
จะออกก่อน ถ้าไปออกข้างหน้ามันก็ออกได้แต่ มันจะเบียดเข้ายากเพราะรถมันเยอะ
อืม
พี่ไปวัดอะไรมา ไปวัดจระเข้ใหญ่
โอ้วัดจระเข้ใหญ่ต้องเข้าซอยวัดศรีวลีน้อยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไปเดี๋ยวไปถ่ายวัดศรีวลีน้อยด้วย
ได้
สองวัดเลย
โอ้จะไปนู่นเลย หรือจะลงนี่หรือจะให้ผมไปส่ง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะไปเที่ยว
โอ้โอ้จะลงนี่
<laughs> ตรงนี้
โอ้นั่งสองแถวไปก็ได้อย่างนั้น <laughs> ถ้าอยากประหยัด
ประมาณนะ ไปแบบหยุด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 
เออ
แบบ
มันมีจระเข้ใหญ่ วัดบางพลีน้อยเออ
ค่ะ
เอานี่สองแถวเราลงไปลงดีแล้วก็เดินย้อนไปหน่อยเด้อรถสองแถวมันจอดตรงนั้น
ค่ะ ได้ค่ะ
คือว่าจะให้ผมไปส่ง
หนูงงตอนลงรถไฟฟ้าเลยอยู่ไหนวะ
ลง <laughs> ลงหนึ่งเราลงอยู่บางนากับลงอุดมสุขครับ
ใช่ตอนนั้นอ่ะ ค่ะ
อุดมสุขเราก็ต้องลงขาเข้ามาสำโรง ถ้าลงเมื่อกี้ก็ต้องยืนตรงที่เราลงนั่นแหละมันจะถูกทางถ้าลงผิดทางรถโบกแท็กซี่เขาจะพายูเทิร์นแล้วมันจะไกล
อ่า
ก็ คือลงมาถูกแล้วใช่ไหม
<laughs> ลงถูกแล้วครับถูกแล้ว
หนูไม่เคยมา
น่าจะ
ก็
แต่ก็เข้า Google อยู่เห็นว่าบางพลีมีสายรถเมล์เขาบอกอยู่นะคะ
มีรถบางปะกง
อืมแต่ว่าเราไม่อยู่เรา
รถเมล์มันก็ช่วงนี้มันก็ห่างหน่อยเนาะเพราะว่าเขาทำงานหมดแล้วรถเมล์ก็จะวิ่งวิ่งห่างห่างห่างลง
ค่ะ
ถึงแล้วนะนี่
ถึงแล้วอะ
มหาลัย นี่มหาลัย
มหาลัย
ป้ายรถเมล์ก็อยู่นู่นเออ
โอ้
พี่เคยมายัง
ไม่เคย
อืม
อันนี้แหละที่เธอถามว่ามีด้วยเหรอมองหัวเฉียวอันนี้แหละ
อ่า
นี่ละมอหัวเฉียวแล้วก็โรงพยาบาลหัวเฉียว
เออที่เธอสงสัยอ่ะ นี่ไงหัวเฉียว
อ่านี่มา
โรงพยาบาลหัวเฉียวอยู่บูบี
มา มหาลัยใหญ่มาก
เขาสงสัย
เออ
มีด้วยเหรอแบบ
มีข้างในก็ข้างในมันใหญ่นะ
<laughs> ใหญ่ใช่ไหม คนทั่วไปเข้าไปได้ไหม
ใครตั้งชื่อให้
เอาครับนี่นะถ้าสองแถวก็เดินเดินไปนั่นนะ เดินเข้าซอยนั้นไปกับสองแถวมือแต่จอดอยู่นี่
พี่มีเงินทอนไหมคะ
แบงค์อะไร
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลด้วยนะคะ
<laughs> อันนี้เขาเป็น200ก่อน
พี่ๆดูนี่ค่ะ
กลับฝั่งนู้นนะตรงกลับ
อ๋อใช่ใช่ จำได้เลย อันนี้คืออยู่ในจังหวัดอะไรเนี่ยพี่ล่ะ อันนี้อยู่ในจังหวัด
ปราการ
สมุทรปราการใช่ไหมเขตบางพลี อ๋อ ตอนนี้มาต่างจังหวัดนะคะพี่ๆ นี่นะผู้นำทางนะ เราจะไปไหนก็มาติดตามรับชมไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราจะไปหารถ สองแถวนะคะ โอ้โห สะพาน รถเยอะมากมาก ต่างจังหวัดนะคะ โอ้โห มีซอยเล็กซอยใหญ่แบบนี้เลย ถนนต่างจังหวัดกรุงเทพ สวยมากๆ พี่ๆ มาเห็นครั้งแรก โอ้โห